สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับ ท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องภัทรวดีไฮโดรฟาร์ม ชาแนล นะครับ วันนี้ให้ชม ผัก ฟิลเล่นะครับเก็บเรียบร้อยห้าถุงเพื่อไปส่งลูกค้านะครับ ใส่รถไว้นะครับ ให้ชม การวิ่งสายไฟเข้าไปยังบ่อนะครับ วิ่งสายไฟจากมุมบ้านตรงนี้นะครับเพื่อไป หาบ่อใหม่นะครับ เพื่อไปหาบ่อใหม่ เมื่อเช้าก็ทาสีนี้ไว้นะครับเพื่อ จะได้ทำหลังคานะครับ ทาสีเสร็จ ก็ไว้ทำหลังคานี่คือ สายไฟที่เราวิ่งเข้าไปหาบ่อนะครับ บันทึกลงไว้ในช่อง YouTube นะครับ แล้วก็เมื่อเช้าก็ทาสี ตัวที่จะทำหลังคานะครับ ทาสีเหลืออีกรอบหนึ่ง อันนี้ผักคอสนะครับโตไว นะครับล้างบ่อเรียบร้อย ตั้งเด่นไปซื้อเบียร์อีกแล้ว <laughs> ให้เขาฉาบบ่อขึ้นมาให้มันสูงนะครับ เราก็ให้เห็นสภาพว่า วิ่งสายไฟมาจากบ้าน เพื่อไปยังบ่อบันทึกไว้นะครับบันทึกไว้ในช่อง YouTube ตอนนี้ก็ห้าโมงนะช่างน่าจะเลิกงานแล้ว ซื้อเบียร์นั่งกินกันละ เราก็จะให้ช่างเด่นครับประกอบปั๊มใหญ่สองตัว ช่างเด่นฉาบให้เรียบร้อยนะครับ ฉาบบ่อเพื่อความสูง เวลาน้ำมาก็จะได้กันน้ำไม่ให้เข้าบ่อ เพราะว่าที่เราทำไว้มันต่ำ นะครับระบบไฟ ระบบไฟก็ประมาณนี้ นะครับถือว่า ฉาบบ่อเสร็จนะครับก็จะตั้งไดตั้งปั๊ม เลยดำเนินการ ต่อไล่ระบบน้ำ ระบบน้ำลง น้ำลงบ่อ อันนี้ก็เหลือแต่ต่อจากน้ำลงมา เส้นนี้นะครับ แล้วก็เหลือที่ว่างนี้ก็เหลือขึ้นประมาณ สี่โต๊ะครับเหลืออีกสี่โต๊ะ ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปดห้าสิบเก้าหกสิบหกสิบเอ็ดโต๊ะนะครับนะครับโดยประมาณน่าจะหกสิบเอ็ดโต๊ะ นี่ก็เก็บไว้ขายของเก่า นี่ไว้ทำเสา โต๊ะ เวลาทำหลังคาก็จะใช้เหล็กตัวนี้ ตอกลงไปลึกๆแล้วก็ออกต่อ น่าจะเสร็จระบบแล้วนะครับ <laughs> ลง YouTube ก่อน ล่างกี่โต๊ะ ล่างกี่โต๊ะ สามโต๊ะช่วงนี้ผักราคาหายากรู้สึกว่า ต้องรีบถอนรีบปลูกนะครับ จะได้ทันราคา ราคาช่วงนี้กินขยับขึ้นหกสิบแล้ว ก็ได้ค่อนข้างได้ดีกันทั่วหน้าสำหรับฟาร์มผัก ไฮโดรโปนิกนะครับแต่ตัวอื่นน่าจะสี่สิบบาท เดี๋ยวดูระบบว่าเสร็จยัง น่าจะครบถ้วนแล้วนะครับ ครบถ้วนหมายความว่า น้ำขึ้นน้ำลงครบหมด น้ำขึ้นน้ำลงครบหมดละ น้ำขึ้นน้ำลงครบหมด อันนี้คือวิธีนะครับท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมชม วิธี พอน้ำขึ้นหัวโต๊ะเรียบร้อยนะครับเขาก็จะมาไหลลง ตัวนี้แล้วก็ไปหาบ่อ นะครับ เนี่ยก็จะเข้าแบบนี้นะครับ เนี่ยอันนี้คือ ระบบขบวนการของการ น้ำลงวิ่งไปหาบ่อนะครับบ่ออยู่ตรงโน้น นะครับ จะวิ่งระบบไป นี่ครับระบบก็ประมาณนี้ ครบถ้วนหมดละ ฝั่งโน้นก็วิ่งหมดละนะครับ ฝั่งโน้นก็วิ่ง น้ำขึ้น เรียบร้อยหมดแล้ว ก็เหลือแต่ล้างโต๊ะแล้วก็ปลูก ดูฤกษ์ดูยาม อีกทีหนึ่งนะครับว่าจะปลูกวันไหน เดี๋ยวแจ้ง จะถ่ายทำเป็นคลิปไว้บันทึกไว้นะครับท่านผู้ชม ว่าเราทำขยายโต๊ะ อันนี้คือท่อน้ำลง น้ำลงเพื่อจะไปวิ่งไปหาบ่อ บ่ออยู่ตรงโน้นนะครับ นะครับ เมื่อกี้ผมลืมนับไปนะครับว่าเท่าไหร่ นี่ก็น้ำขึ้นน้ำลง ครบหมดละเหลือแต่ทดสอบทดสอบว่าน้ำ พอเปิดไดแล้วมันวิ่ง ลงไปหาบ่อครบถ้วนไม่ล้นไม่อะไรก็เริ่ม ล้างโต๊ะเตรียมไว้นะครับเตรียม เบี้ยผักมาขึ้น ช่วงนี้ เวลาปลูกไปแล้วต้องให้เขารับ แสงแดดเต็มๆก่อนยังไม่ทำร่มนะครับไว้หน้าฝนแล้วค่อยๆทำไปเรื่อย หน้าฝน เมษาพฤษภานะครับต้องน่าจะทำเดือนพฤษภา พฤษภาคมนะครับ อันนี้คืออีกมุมหนึ่ง มุมหนึ่งของ ป่าผักทั้งหมดนะครับตรงนี้ประมาณหกสิบเอ็ดโต๊ะ อันนี้คือตั้ง น้ำขึ้นระบบเรียบร้อยครบหมด ก็เหลือที่นาอยู่ประมาณนี้ เพราะว่าตรงนี้น้ำมันจะขังแล้วเดิน ลมนะครับ แต่ถ้าเราไม่ได้ทำไม่ได้เหยียบเขาก็คงจะแข็งตัว เวลาหน้าฝนมามันก็จะ ไม่เป็นลม นี่ระยะเดินก็ถือว่าห่าง ไม่แคบแบกกล่องแบกอะไรก็น่าจะโอเค น้ำลงก็จะเป่า ให้เป็นเป็นแหว่งเพื่อน้ำจะได้ไหลรวมช่องเดียว นี่ก็เสร็จหมดละ เหลือแต่ปิดประตูน้ำแล้วก็เปิดไดรอประกอบไดอย่างเดียว อันนี้ก็คือน้ำลงนะครับ เวลาน้ำท่วมมาก็จะไหลลงแบบสะดวก ก็โอเคแล้ว นี่คือป่าเก่า เสร็จหมดละนะครับ รอแต่ ขึ้นอีกห้าโต๊ะ อ่าอีกสี่โต๊ะก็จบ ตรงที่ว่าง นี่เพิ่งปลูกไปเมื่อวาน ผลงานหยุดพักเหนื่อยก่อน เลิกงานกันละ ขยายตรงนี้อีกสี่โต๊ะ แล้วก็ประกอบได แล้วก็ฉาบ บ่อนี่ก็เสร็จ ได้เอาน้ำนี่ล้างโต๊ะนะครับ น้ำในบ่อไปล้างโต๊ะ ครับ เราจะเดินไปยังบ้านนะครับ เพื่อจะ ดูระบบสายไฟแล้วก็ป่าเก่าไปด้วย นี่คือทางเข้ามาก็จะกว้างหกล้อเข้าได้หกล้อเล็ก นี่ก็ทำระบบแผงกันดินพังไว้ เวลาน้ำมาก็จะได้ไม่พัง ดูคอร์สค่อนข้างสวยนะครับ อ่ะโอเคครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมทางช่องภัทรวดีไฮโดรฟาร์ม ชาแนล แล้วก็ช่องแมวดีพรหมประศรีนะครับยังไงถ้าถูกใจก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่ง ถูกใจ subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องนะครับได้ทำคลิปในคราวหน้า ถ้าท่านตกกดกระดิ่งนะครับก็จะเป็นการแจ้งเตือนท่านนะครับเวลาผม ลงคลิปในคราวถัดไปนะครับก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านสวัสดีครับ